สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ เก็บผักหวานกันรอบแลงครับ เฮ็ดมีอยู่หกถุงครับ 300 ก็เลยสิเก็บผักหวานไปนำ เฮ็ดถุงละ 20
นี่จ้า งามๆ
ครับ จ้ะ งามๆ ครับ
โอปอวางทางเดียวนั่นแหละ มันค่อยจับง่าย
ไปต้นต่อไปบัดนี้ ครับ อันนี้เบิดแล้ว ต้นนี้บ่เก็บเด้อ นี่ครับ ครับ ต้นนี้งามๆ ครับ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ คักบ่ครับต้นนี้ โอ้ย เดี๋ยวเก็บให้เบิดสุดอันเลย
นี่แหละ หักลงเลยลูก หักลงย้อนเอาสิ นี่มันค่อยแตกดี
เดี๋ยวให้พ่อจะให้ไอ้หลานลองเก็บมึงดู หักลง เปาะ เออ นั่นแหละ ครับ ถ้าเฮาเก็บประจำเดี๋ยวมันสิออกประจำครับ จะออกมาเรื่อยๆ โอ้ รวบเลยตัวนี้
พ่อเก็บไปแล้วจ้า
เก็บออกให้เบิดเลยล่ะ ครับ งามๆ ครับ ตัวนี้เก็บสี่รอบแล้วครับ ตัวนี้ รอบที่สี่ครับเนี่ย ครับ เอาต้นต่อไป ต้นต่อไป ใส่ละ เอ้ย คักคัก เอา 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 ครับ วันนี้ให้โอปอเก็บเลย ต้นนี้เป็นยังไงเนี่ย
ต้นนี้แก่แล้วจ้า
แก่แล้ว อุ้ย เสียดายครับพี่น้อง
แก่แล้ว
คือบ่ เจ้าคือบ่มาเก็บนี่
ได้ละให้เขาแตกไป
ครับ แก่แล้วครับพี่น้อง บ่ต้องเอาละ โอ้ เสียดาย เบิดต้นเลยครับ นี่ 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 เอาเลยนี่ ยอดใดที่เก็บได้เก็บเลยนี่ นี่ครับพี่น้องงามๆ นี่ครับ ยอดสวยๆ เก็บออกให้ห้ามเด็ดเด้ เอาแบบจำเลย คำว่าจำนี่คือแบบนี้ นี่ครับ หักแบบนี้เลย
ย้อนสอนเลยจ้ะ
แบบนี้ครับ
ย้อนลงเลย
ย่านโอปอบ่เข้าใจนะคำว่าจำ <laughs> เก็บให้จำเลยครับ ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นรุ่นต่อไปแล้วครับเนี่ย รุ่นนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่ครับ อ้าว ผู้ใดนี่มาเด็ดนี่ อุ้ย อุตส่าห์เอาไว้นี่ มีคนมาเด็ดนะ โอปอหรือเปล่า
หนูบ่เข้ามาในสวน
เต้ เอาไป ไป เอาต้นต่อไป นี่ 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 เอาเลย ยามอีพ่อสิ้นอายุขัย 70-80 ปีก็ ว้าย โอปอสบายครับ เก็บขาย เก็บอยู่บ่ เก็บขายบ่ เก็บจ้ะ เออ บ่แม่นเฮ็ดไว้ให้เราบ่เก็บเอาเด้
บ่สิ้นดอก อีพ่อจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
<laughs> 100 ปีติ โอ้ ต้นนี้เอาไว้จังได๋นี่ เอาจังได๋นี่
เอาต้นอันนี้
เอาไว้ก่อนบ่
เอาต้นนี้ แม่น เอาต้นนี้
เอา
พอเอาแล้ว
พอเอาแล้วติ
พอแล้ว
ครับพี่น้อง งามๆ เลือกเอาครับ เก็บออกหม่องนี้
เก็บได้ไปไหน
บ่ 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 เอาไว้ก่อน ครับ ถ้าเคยออกก็สิออกคือเก่าล่ะครับ ถ้าเฮาบ่เก็บมันก็จะบ่แตกออกอีกนะครับ
ข้างล่างเนี่ย
ใส่ข้างล่าง โอ้ เอาเลย เอาเลย ครับ ข้างล่างก็มี นี่ ครับ เก็บให้เบิดแล้วครับ เอาละ ไปต้นต่อไป ครับ ต้นนี้ก็หลายครับเนี่ย อันนี้เอาไว้ละ เอาไว้ เอาไว้ เดี๋ยวอีพ่อจะบอก เอาตัวใหญ่ๆ สามอันไว้ นอกนั้นเก็บ ครับ เลือก เอาเก็บเลยล่ะ เก็บเลย เดี๋ยวมันก็ออกอีก หลายใจแท้ <laughs> โอเค อุ้ย ตัวนี้เก็บได้นี่ เอาเลยนี่ จะเป็นยอดซ้ำนี่แหละ ยอดบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง ปีกายตอนหน้าฝนเฮาก็เก็บเนาะ ปีนี้ต้องเอาไว้ครับพี่น้อง บ่มีเวลาพักนะ เก็บเฉพาะหน้านี้ครับ หน้าฝนเอาไว้ครับ พอได้ค่ากับข้าวอยู่ ครับ ต้นนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับเนี่ย พอได้อยู่ ครับ พาพี่น้องเก็บผักหวานครับ นี่ละเอาเลย แม่นหมดแล้วนะ บ่ทันได้แก่ดอก เด็ดออกเลย โอ้ โอปอได้หลายตัวนี่ นะ ไปต้นต่อไป นั่นละ จัดเลยนะ นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้ก็งาม เด็ดดีๆ ล่ะ เด็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ สวยๆ ครับ โอเค นี่ครับพี่น้อง ที่บ่าวโชคเฮ็ดครับนี่ ที่บ่าวโชคควันนะครับ นี่ครับ ควันออกมางามๆ ครับ สาวเขียวมาเก็บเนี่ย คือผมบ่เอาไว้นะครับ เพราะว่าพอเก็บแล้ว ผมต้องการให้มันเป็นตาครับ เป็นปุ่มใหญ่ๆ นะครับ พอเป็นปุ่มใหญ่ๆ แล้ว มันจะออกตลอดครับบาดนี้
เก็บได้บ่
เก็บเลย เก็บเลยครับ เราต้องเก็บออกครับ ถ้าบ่เก็บมันจะบ่ออกอีกเด้ นะครับ ต้องการให้มันเป็นตาออก บัดนี้มันสิออกประจำเลยครับบัดนี้ ครับ ก็เป็นวิธีที่บ่าวโชคทดลองนะครับ ทดลองควันนะครับ เก็บได้เบิดนี่ อีหล่าเก็บทั้งหลังอีกคนน่ะ ครับ นี่ครับ กำลังแตก กำลังแตก นี่ครับ กำลังพัฒนาครับ เป็นตอ เป็นตา เอิ้นหยังครับ เป็นตาบ่ครับ เป็นปุ่มนะครับ เอิ้นหลายอย่างครับ เอิ้นบ่ถืก ได้หลายไป ครับ ประมาณ 40 บาทแล้วครับ โอ้ โอปอ เต็มกำมือเลย ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บ ปอ ปล่อยแม่ เดี๋ยวพ่อพาไปแจ็คพอต หูดังๆ เด้อ นี่ ต้นนี้ครับ คักเลยครับเนี่ย
โอ้
โอ้ย <laughs> อย่าว่าบาป เอาละ อืด นี่ครับ คักเลยครับพี่น้อง เก็บ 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 มาให้พ่อถือไว้ก่อนก็ได้ เต็มมือ
แป๊บนึงอะ มัน
เดี๋ยวแม่ก็มา ครับ มันดีจังซี่แหละครับ ถ้าเรามีผักหวานอยู่ใกล้บ้าน เอาไปให้พ่อเก็บติ เอา โอเค โอเค นั่งกำลังมัน กำลังม่วน เก็บเพลิน เก็บออกให้เบิดสู่อันละล่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ สะกิดออก นี่ อันใดบ่งามสะกิดออกเลย โอ้ ข้างล่างก็มีติ พุ้นน่ะ อุ้ย คักนี่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับเนี่ย เก็บออกเลย เดี๋ยวเกิดมาใหม่สิได้ใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวหน้าฝนก็สิหยุดละครับ หยุดเพื่อสะสมอาหารครับ ปีนี้สิบ่เก็บ ปีกายเก็บเบิดปีครับ ปีนี้เลยยอดบ่ค่อยใหญ่ปานใด ได้หลายแล้วครับพี่น้อง โอ้ ชุดใหญ่ครับบัดนี้ เอาไป ไปไป เดี๋ยวพ่อพาไป ตัวนี้เก็บได้เบิด ยกเว้นข้างบนห้าม ข้างล่างเก็บได้หมดเลย บ่าวโชคจะเป็นคนบอกครับว่า เก็บบ่อนใด เอาเลย เก็บเลย เพราะว่าบางกิ่งก็เอาไว้ครับ นี่ครับ คือเอาไว้เป็นพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ให้มันใหญ่ พัฒนาต้นให้มันใหญ่ครับ เอาอีหล่ามันหล่นอันนึง เอา ครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ให้พ่อเก็บนำบ่นี่ บ่เด้ เอาเก็บซะนะ
ดีว่าโอปอบ่ต้องขึ้นภู
ดีจ้ะ
บ่ต้องขึ้นภูครับ มีผักหวานป่าอยู่ข้างบ้าน
แต่หนูอยากขึ้นเด้
แต่หนูอยากขึ้นนะ เดี๋ยวพาไป ให้ฮอดหน้าเห็ดออก เดี๋ยวพาโอปอไปเก็บเห็ดคือเก่าครับ ปีนี้ต้องไปเก็บเห็ดครับ เมื่อปีนี้ ปีกายไปเทื่อสองเทื่อครับ
ไปแต่ว่าหนูบ่ได้ไป
แม่นครับ ปีนี้โอปออยากให้พาไป
ขึ้นภูหน้าฮ้อนไหวบ่โอปอ
ไปอยู่บ้านซื่อๆ ยังฮ้อน
ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มเลยครับ มา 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 ต้นพุ้น ต้นพุ้น
ต้นพี่
ต้นพี่ เอา ปอเลือกเอาต้นไหน
ต้นนี้
เอา เอา นี่ครับ เก็บได้เบิดครับ ต้นนี้เอาไว้ก่อนเป็นหยังเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับนี่ เอาไว้ก่อนพี่น้องนี่ งามๆ ครับนี่ อุ้ย คัก เวลาทั้งเทิงจะเก็บของพ่อเด้อ
ต้นเดียว
แม่น กิ่งนั้นห้ามเก็บ
บ่เก็บดอก
นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้เก็บได้เบิด ยกเว้นนะครับ ยกเว้นกิ่งนี้ครับเนี่ย กิ่งนี้ห้ามเก็บครับ ให้เจริญเติบโตครับ การเลือกกิ่งครับ เอาไว้ต้องเลือกตอนนี้แหละครับ หน้าที่มันออกหลายๆ นี่แหละครับ ส่วนมากหน้าฝนก็จะบ่ค่อยเกิดปานใดครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งครับ ผักหวานอยู่นี่จะมีแต่ใบครับ ใบหลาย แต่ว่ามันบ่ค่อยเกิดยอดหลายนะครับ การเลือกกิ่งเอาไว้ อันใดเอาไว้ เฮาก็ต้องเลือกตอนนี้แหละครับ ตอนที่มันออก กิ่งใดงามๆ เฮาก็เอาไว้ครับ นี่ครับ กิ่งนี่เอาไว้นี่ใหญ่เร็วแน่นอนครับนี่ นี่ครับ ถ้าเจอกิ่งแบบนี้เอาไว้เลยพี่น้องนี่ ครับ แล้วก็แบบนี้ครับนี่ นี่ครับ แบบข้างหลังโอปอนี่ นี่ครับ ที่บ่าวโชคเอาไว้ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ บ่พอเดือนเลยครับนี่ ประมาณครึ่งเดือน 10 กว่ามื้อนะครับนี่ ใหญ่ขึ้นมาตั้งหลายแล้วครับ แล้วก็หม่องนี้อีกครับนี่ พอข้างหลังอีหลานี่เก็บได้เบิดเลยนี่ ยกเว้นสี่กิ่งสูงๆ ห้าม โอเค ครับ บ่าวโชคต้องควบคุมในการเก็บครับ นี่ครับ ถ้ามาเด็ดหม่องนี้นี่คือมันจะชะงักเลยได้ครับ คือตอนนี้ผมต้องการให้สูงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยแต่งเอาก็ได้ครับ เอาเก็บเลย มาตรฐานบ่ละ
มาตรฐาน
อุ้ย ครับพี่น้องเอ้ย
พ่อเป็นหยังเวลาพ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย หรือว่ากินอหย่างแซ่บๆ พ่อเป็นหยังมักตาใหญ่
ฮะเอา
ตาโล
ธรรมดาเนาะ
อันนี้เอาได้บ่นี่
ฮะ บ่ได้ บ่ได้
เอ้ย
ห้ามเด็ดเด้อ โอ้ ข่อยอุตส่าห์บอกเจ้า บ่แม่นเจ้าเด็ดแล้วบ่
บ่ทันเด็ด
ห้ามเด็ด อย่าตัวอื่นเอาได้เบิด
เด็ดแล้ว
ยกเว้นกิ่งนั่นล่ะ ห้ามเอา
เดี๋ยวหนูเด็ดแล้ว
ใช่ล่ะ ห้ามเด็ด ห้ามเด็ด เบิ่งดีๆได้ล่ะ นี่ครับพี่น้อง กิ่งแบบนี้คือห้ามเด็ดเลยครับนี่ 4 ปีไม่โตสักทีนะครับ พอมาเจอกิ่งนี่นี่คือไปเลยครับ สูงหลิ่วเลยครับ เป็นเทคนิคครับ คือเลือกกิ่งเอาไว้ครับ เลือกกิ่งไว้ให้ดี นี่เด้ ที่ละ เก็บได้เบิดแล้วนี่ นี่ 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 แม่นเบิด เก็บได้ ยกเว้นสี่กิ่ง อันนี้ครับ มาตรฐานครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ นี่ครับ โอ้ย แม่นเบิดครับนี่
เต็มแล้ว
ฮะ เต็มแล้วบ่ ได้พอโลบ่น้อนี่เนาะ โลหนึ่งส่ำใดบ่นี่ 10 ขีด
โลหนึ่ง 2 ขีด
10 ขีด <laughs> เอาครับ นี่ครับ เก็บซอยกันครับ ต้นนี้ โอ้ ยังงามเลยครับเนี่ย อันไหนน้อยๆ เอาไว้รอบหน้าเด้อ เก็บเอาอันที่มันพอดีพอดี เอาละครับ บ่าวโชคกับไทยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนแล้วสิได้เท่าใดครับพี่น้องครับ อีหล่าจะเก็บของพ่อเด้อนี่เด้อ ต้นนี้เด้อ ห้ามเอาเด้อ นี่นี่นี่ ต้นนี้ห้ามเอา เก็บได้แค่นี้นี่ สังเกตเบิ่ง
หนักแล้ว
หนักแล้วติ อีหล่าเบิ่ง สังเกตเบิ่งอันใดที่เป็นกิ่งขาวๆนี่เก็บได้ ซุมนี้เอาไว้ก่อน อย่าเด็ดเลยนี่ เดี๋ยวมันสิบ่โต บ่ใหญ่ครับ ต้องการให้ต้นมันขึ้นสูงท่วมหัวก่อนครับ พอต้นสูงท่วมหัวแล้วก็ค่อยมาแต่ง อันนี้ครับ พัฒนามาอยู่นี่ครับนี่ ต่อยอดนะครับ นี่ครับ พอเด็ดแล้วมันจะต่อครับ ต่อออกมาสูงๆครับ อันนี้คือกันครับนี่ กิ่งนี่ก็ต่อ พอโลปะ น่าจะ โอ้ ได้เป็นโลมันติมื้อนี้ครับผม ปลูกน้อยๆครับ ข้างๆบ้านนี่แหละครับพี่น้อง